ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
สืบเนื่องจากสืบนครบาลได้รับการร้องเรียนจากประชาชนจำนวนมากถึงผู้มีอิทธิพลทำการทวงหนี้นอกระบบ โดยมีสมาชิกในกลุ่มหลายคนมักใช้ความรุนแรงข่มขู่ยึดรถและทรัพย์ของลูกหนี้มาเก็บไว้ที่บ้าน จึงได้วางแผนเข้าตรวจค้นตามนโยบายของรัฐและพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ โดยเข้าทำการตรวจค้นที่บ้านหลังดังกล่าวภายในซอยชิมพี ยี่สิบ แขวงชิมพลี เขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครพบนายธนโชติอายุ สี่สิบ ปี แสดงตัวเป็นเจ้าของบ้านนำตรวจค้นและจับกุม พร้อมตรวจยึดของกลางเป็นรถยนต์ รถจักรยานยนต์ อาวุธปืน โทรศัพท์มือถือ และเอกสารประกอบการกู้ยืมเงิน ซึ่งเมื่อประมาณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เจ้าหน้าที่ตำรวจเคยเข้าตรวจค้นที่บ้านของนายสายันเจ้าของบ้าน ส่วนกำลังอีกชุดเข้าค้นที่บ้านพร้อมจับกุมนายธนโชติเจ้าของบ้าน ซึ่งเป็นลูกชายของนายสายันทั้งคู่มีพฤติการเป็นผู้มีอิทธิพล ทำการทวงหนี้นอกระบบ โดยมีสมาชิกในกลุ่มหลายคนมักใช้ความรุนแรง ข่มขู่ ยึดรถและทรัพย์ของลูกหนี้มาเก็บไว้ โดยจากการตรวจค้นบ้านทั้งสามหลัง ยึดของกลางเป็นอาวุธปืน พร้อมเครื่องกระสุนปืนจำนวนหนึ่ง นอกจากนี้ยังตรวจยึดรถยนต์กระบะยี่ห้อมาสด้ารุ่น บี ที ห้าสิบ สีบรอนซ์เงิน ที่มีผู้เสียหายแจ้งความกับสภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ว่าถูกยึดมาเพราะติดหนี้ ที่ด้านหน้าอาคารเทศบาลนครนครสวรรค์นายจิตรเกษมนิโรธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีเปิดและปล่อยตัวนักวิ่งในกิจกรรมนครสวรรค์ดราก้อนรัน สองพันยี่สิบสี่ เพื่อจัดหารายได้สมทบในการขยายพื้นที่อาคารเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดพรหมจริยาวาสส่งเสริมการพัฒนาการศึกษาโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครนครสวรรค์และเพื่อส่งเสริมสนับสนุนการออกกำลังกายรวมทั้งเป็นการสานสัมพันธ์อันดีระหว่างคนในชุมชนและจังหวัดนครสวรรค์ให้รู้รักสามัคคี โดยแบ่งเป็นประเภทฮาล์ฟมาราธอนระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตร ประเภทมินิมาราธอนระยะทาง สิบจุดห้า กิโลเมตร และประเภทฟันรันระยะทาง ห้า กิโลเมตรนายประสงค์ล่าอ่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายของบ้านเรือนประชาชนหลังจากช่วงเย็นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้เกิดพายุฤดูร้อนฝนตกกระหน่ำนานนับชั่วโมงส่งผลให้มีบ้านเรือนของประชาชนโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลสร้อยละครอำเภอลาดยาวถูกลมพายุพัดเสียหายมากกว่า หกสิบ หลังคาเรือนบางหลังถูกพายุพัดหอบหลังคาบ้านปลิวหายไปทั้งแถบนอกจากนี้ยังพบว่าที่ตำบลลาดยาวในพื้นที่หมู่หกก็ได้รับความเสียหายจากพายุฤดูร้อนและต้นไม้หักโค่นทับสายไฟสร้างความเสียหายหลายจุดหลังคาบ้านถูกพัดปลิวเสียหายทั้งหลังในส่วนของในตัวตลาดอำเภอลาดยาวยังมีพายุลูกเห็บตกอีกด้วยรวม หก ตำบล สิบห้า หมู่บ้าน แปดสิบห้า หลังคาเรือนและยังมีวัดที่ได้รับความเสียหายจากพายุฤดูร้อนในครั้งนี้ด้วยและจากการรายงานข้อมูลของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครสวรรค์ระบุว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ได้เกิดเหตุวาตภัยพายุฝนลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกในพื้นที่อำเภอลาดยาวทำให้มีบ้านเรือนของประชาชนและสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหาย หก ตำบลได้แก่ตำบลสร้อยละคร ตำบลวังม้า ตำบลลาดยาว ตำบลเนินขี้เหล็ก ตำบลบ้านไร่ และตำบลศาลเจ้าไก่ต่อมีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจำนวน แปดสิบห้า หลังคาเรือน วัดหนึ่งแห่ง ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต เบื้องต้นอำเภอลาดยาว กำนัน ผู้ใหญ่บ้านและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ อยู่ระหว่างการเข้าสำรวจความเสียหาย ให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น และจะให้ความช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการต่อไป
แล้วมาทางนี้ก็มาทางนี้ก็มา
อ่าละ
และข้างข้างหลังก็มา
อ่า
โอ้โหใจหายหมดร้องไห้เลยฉันนะ
อ้าวไม่นะโมหรืองั้นน่ะ
โอ้โหหลวงพ่อที่ไหนดีไหว้หมดทุกทิศเลย
<laughs> ไอ้ตตอนที่พายุมาป้าอยู่ตรงไหน
หลานไล่เข้าไปอยู่ในห้อง
อ๋อ
หมดเลยบ้านน่ะฝนมันสาดเข้า
อ่าแล้วนี่กี่ปีเนี่ยเพิ่งเจออย่างเงี้ย
กี่ปีประมาณสิบกว่าปีฉันเคยเจอที่เสาไฟโค่น ปีนั้นก็หนัก
อ๋อ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ณ ห้องประชุมหนึ่งสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติกรุงเทพมหานคร นายชูศักดิ์อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร เข้าร่วมรับฟังการบรรยายพิเศษ ผู้นำรุ่นใหม่ โดยมีนายสรัญพงษ์ฟุ้งเกียรติ รองเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติ รักษาการแทนเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติเป็นประธานกล่าวเปิด ซึ่งนายอดุลโชตินิสากร อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์เป็นวิทยากรบรรยายพร้อมด้วยผู้บริหาร พนักงาน สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ หัวหน้าสำนักงาน พนักงาน สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด เข้าร่วมการประชุม และประชุมผ่านระบบทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่มพูนองค์ความรู้ทักษะ และเพิ่มศักยภาพบุคลากร พร้อมรับฟังปัญหาอุปสรรค ความคิดเห็น ข้อเสนอแนะจากบุคลากรทุกท่าน เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาบุคลากร อีกทั้งเป็นการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ สำนักงานทรัพยากรจังหวัดให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยการบรรยายพิเศษครั้งนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรที่มากด้วยความรู้และประสบการณ์ มาแลกเปลี่ยนมุมมองต่างๆที่หลากหลายด้วย โดยนายชูศักดิ์อ้อยเฮิง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร กล่าวว่าสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาบุคลากร พร้อมส่งเสริมให้เพิ่มพูนความรู้และเสริมสร้างแรงจูงใจในการพัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างยั่งยืน สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการขับเคลื่อนงาน ช่วยเหลือเกษตรกรให้ได้มากที่สุดต่อไป
สำหรับวันนี้นะฮะเป็นการบรรยายพิเศษเรื่องผู้นำรุ่นใหม่เนี่ย ผมคิดว่า เราทำได้ ดีนะฮะในเรื่องของการเป็นปฐมบทที่จะพัฒนาบุคลากรของเรานะได้มีโอกาสรับฟัง วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะฮะจากคนนอกนะครับวันนี้ก็เป็น ของท่านอาจารย์อดุลโชตินิสากร ท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศซึ่งต้องขอบคุณพวกเราที่ร่วมรับฟังอย่างตั้งใจนะครับแล้วก็รวมทั้งผู้จัดด้วยผู้ตรวจสำอางหัวหน้าชูศักดิ์เนาะและทีมงานที่ผมอาจจะเอ่ยนามไม่ครบเนี่ยก็ถือว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะร่วมกันเนี่ยพัฒนาองค์ความรู้โดยนำบุคคลภายนอกซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็มาบรรยายพิเศษนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอยากให้เราทำงานแบบนี้ต่อเนื่องต่อไปในการหาหัวข้อพิเศษเนี่ยมาช่วยกันสนับสนุนให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบบนี้อีกนะครับก็ขอบคุณทางศูนย์ขับเคลื่อนนโยบายและบริหารกิจการพิเศษและก็ทางทีมอาจารย์อดุลนะฮะโชตินิสากรและก็หัวหน้าสำนักงานและพนักงานทุกคนทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดรวมทั้งส่วนกลางด้วยครับขอบคุณครับ
ที่โรงเรียนหนองบัวราชบำรุงตำบลท่าขุนราม อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ได้มีการจัดพิธีทอดผ้าป่า เพื่อสมทบทุนสร้างหลังคาโดม นันทโนนุสรณ์ ลานกิจกรรมและกีฬา และสร้างสนามเด็กเล่น พร้อมอุปกรณ์เครื่องเล่นที่ปลอดภัย โดยมีพระครูอรรถกิจนันทคุณ เจ้าอาวาสวัดป่าดอยลับงา ประธานฝ่ายสงฆ์ ดอกเตอร์เสริมวุฒิ นางอมรรัตน์สุวรรณโรจน์ ประธานบริษัทเฉาก๊วยชากังราวจำกัด เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และประธานโครงการส่งเสริมคุณธรรม ศีลธรรมนำการศึกษา โดยมีนายประจวบชมพู นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าขุนราม และคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา ร่วมกับประชาชน คณะครูผู้ปกครอง พร้อมมีดอกเตอร์มงคลรอพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองบัวราชบำรุงร่วมในกิจกรรม โดยนายเสริมวุฒิสุวรรณโรจน์ ประธานโครงการคุณธรรมนำการศึกษา กล่าวว่าตนเองได้เล็งเห็นความสำคัญเรื่องการศึกษา ที่ควรจะมีคุณธรรมนำหน้า เพื่อพัฒนาไปสู่ด้านอื่นๆ ทั้งวินัย กตัญญู ซื่อสัตย์สุจริต และความรับผิดชอบ ที่ปลูกฝังตั้งแต่วัยเด็ก เพื่อการเติบโตไปสู่การเป็นพลเมืองที่ดี พร้อมกับได้มอบเงินจำนวน หนึ่งล้านบาท และคุณสุทธิลิ้มทองกุลอีก หนึ่งล้านบาท ให้กับโรงเรียนเพื่อสร้างหลังคาโดม นันทโนนุสรณ์ ซึ่งจะเป็นลานกิจกรรมและกีฬา พร้อมสร้างสนามเด็กเล่นและอุปกรณ์เครื่องเล่นที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียนปฐมวัย ด้านดอกเตอร์มงคลรอพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองบัวราชบำรุง กล่าวว่าทางโรงเรียนได้รับรางวัลพระราชทานระดับประเทศ จากพระองค์ท่านมาแล้วหนึ่งรางวัล คือรางวัลบ้านวิทยาศาสตร์ระดับปฐมวัย ซึ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากความร่วมมือของทุกภาคส่วน เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พันตำรวจตรีโสพล จีนสุด ร้อยเวรสอบสวนสภ.เมืองปราจีนบุรี ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ว่าพบศพผู้เสียชีวิตอยู่ในป่าข้างทางบนเขาใหญ่ บริเวณหลักกิโลเมตรที่ สิบห้าถึงสิบหก พื้นที่หมู่ สิบสี่ ตำบลเนินหอม อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี พร้อมกับรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน หลังจากรับแจ้งจึงได้เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ โดยแพทย์เวรโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร หน่วยกู้ภัยสว่างบำเพ็ญธรรมสถานปราจีนบุรี โดยที่เกิดเหตุเป็นป่าในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ที่ห่างจากด่านเนินหอมประมาณ สี่จุดห้า กิโลเมตร เจ้าหน้าที่ต้องเดินเท้าเข้าไปประมาณ ห้า เมตร พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินดำ หมายเลขทะเบียน เก้า กไก่สเสือ สองศูนย์เก้า กรุงเทพมหานคร จอดอยู่บนเนินหินในป่า และห่างจากรถจักรยานยนต์ไปประมาณ ห้า เมตร พบศพของผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย จากการตรวจสอบสภาพศพไม่พบร่องรอยของการต่อสู้ และร่องรอยของการถูกทำร้าย สันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบห้า ชั่วโมง โดยจากการตรวจค้นหลักฐานที่พบ บัตรประชาชนระบุชื่อนายณัฐพงษ์จันทร์พุทธอายุ สี่สิบสาม ปี โดยสาเหตุจากการเสียชีวิตครั้งนี้เจ้าหน้าที่คาดว่าผู้เสียชีวิตอาจจะขับรถจักรยานยนต์เพื่อขึ้นไปเที่ยวบนเขาใหญ่ และขณะที่ขับรถผ่านจากด่านเนินหอม อาการป่วยอาจจะกำเริบ จึงได้แอบขับรถเข้าไปข้างทางและนอนพักผ่อน ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมา ขณะที่เพจข่าวสารชลบุรีได้มีการโพสต์ตามหาคนหาย ซึ่งเป็นคนเดียวกับผู้เสียชีวิต โดยญาติระบุว่าผู้ตายหายออกจากพื้นที่อมตะ จังหวัดชลบุรีตั้งแต่เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ โดยหายตัวไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์คันที่พบในจุดเกิดเหตุ หลังจากนั้นจึงได้ติดต่อญาติเพื่อเดินทางมาพบเจ้าหน้าที่สืบสวน และรับร่างผู้เสียชีวิตกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป
ที่ผมก็ออกมาเก็บขยะตามปกติครับ
ครับ
ตามช่วงเวลาที่ว่าง
ตอนกี่โมง
ก็ช่วงประมาณสิบโมง
สิบโมงเช้าเนาะ
ออกมาจากด่าน
ครับ
มาถึงเนี่ยประมาณสิบโมงครึ่งก็เห็นน่ะเหลือบตาไปเห็นน่ะมอเตอร์ไซค์ก็เลยเดินเดินขึ้นไปดู
ครับ
เดินขึ้นไปดูก็พบพบศพเห็นนอนนอนนิ่งอยู่ที่แรกก็นึกว่าแต่มานอนป่าที่สังเกตเห็นแมลงวันตอมที่ใบหน้าแล้ว
อืม
ก็สันนิษฐานได้ว่าตายเสียชีวิตแล้ว
แต่ว่าเอามีร่องสภาพร่องรอยมันมีการต่อสู้หรือว่าอะไรไหมครับ
ไม่มีครับเบื้องต้นที่เห็นไม่มีนะครับไม่มีรอยสัตว์ป่าสัตว์ป่าทำลายก็ไม่มี
อืม
บริเวณรอบๆไม่มี
ครับแล้วพอเจอแล้วทำไงครับ
เจอแล้วก็โทรไปแจ้งผู้บังคับบัญชาครับ
อืมครับผมก็โดยปกติแล้วเราก็มาทำความสะอาดบริเวณนี้เป็นปกติ
ใช่ถ้าว่างจากการลาดตระเวนนะผมก็จะเก็บขยะตามขอบริมข้างทางโดยปกติ
เป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ครับขอบคุณครับ
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกำหนดเปิดให้บริการอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ หนึ่ง หรืออาคาร แซด วัน แบบ Soft Opening ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ โดยให้บริการเฉพาะเที่ยวบินระหว่างประเทศเท่านั้น ผู้โดยสารสามารถตรวจสอบประตูทางออกขึ้นเครื่อง หากเป็นเกต เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง เอส หนึ่งสองแปด แสดงว่าเที่ยวบินของผู้โดยสารทำการบินณอาคาร แซด วัน ผู้โดยสารสามารถใช้บริการระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติ หรือรถไฟฟ้า เอ พี เอ็ม ในการเดินทางไปกลับระหว่างอาคารผู้โดยสารหลักและอาคาร แซด วัน โดยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้สรุปขั้นตอนทั้งขาเข้าขาออกไว้ดังนี้ ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคารผู้โดยสารหลักไปอาคาร แซด วัน หลังจากผู้โดยสารผ่านการเช็คอิน ผ่านขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยณจุดตรวจค้น และผ่านขั้นตอนการตรวจหนังสือเดินทางผู้โดยสารเดินไปยังบริเวณด้านหลังประติมากรรมกวนเกษียรสมุทร โดยให้สังเกตป้าย เอส หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง เอส หนึ่งสองแปด จากนั้นลงไปชั้น บี สอง เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า เอ พี เอ็ม ไปอาคาร แซด วัน จากนั้นขึ้นไปชั้น สาม ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาออก มีพื้นที่พักคอยสำหรับผู้โดยสารเป็นแบบ Open Gate และเดินไปยังเกตที่กำหนดเพื่อขึ้นเครื่องต่อไป ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคาร แซด วัน ไปอาคารผู้โดยสารหลัก เมื่อผู้โดยสารลงจากเครื่องบินที่อาคาร แซด วัน ที่ชั้น สอง ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผู้โดยสารลงไปที่ชั้น บี สอง เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า เอ พี เอ็ม ไปยังอาคารผู้โดยสารหลัก จากนั้นขึ้นไปชั้น สอง ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมือง รับกระเป๋าสัมภาระ ผ่านพิธีการศุลกากร เดินออกสู่ห้องโถงผู้โดยสารขาเข้า และเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิต่อไป ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ พร้อมเปิดให้บริการอาคาร แซด วัน เพื่อรองรับการเดินทางของผู้มาเยือนจากทั่วโลก ด้วยบริการที่ปลอดภัยได้มาตรฐานในระดับสากล
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
สำเนาบัตรประชาชน หลักฐานสำคัญในการทำธุรกรรมต่างๆ ซึ่งเหล่ามิจฉาชีพอาจจะนำสำเนาของเราไปใช้ในทางที่ไม่ดี และส่งผลร้ายต่อเราได้โดยไม่รู้ตัว นี่คือภัยไซเบอร์ การถ่ายเอกสารสำเนาบัตรประชาชนยังมีความจำเป็นอยู่ในการยื่นเป็นหลักฐานในการสมัครงานหรือการทำธุรกรรมต่างๆ และยิ่งในปัจจุบันการทำธุรกรรมหลายๆ อย่างจำเป็นต้องให้เราส่งเอกสารสำเนาผ่านทางออนไลน์ การส่งบัตรประชาชนของเราให้ปลอดภัยจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะถ้าป้องกันไม่ดีจะเป็นเครื่องมือชั้นดีที่มิจฉาชีพจะนำสำเนาของเราไปใช้งานในทางที่ไม่เหมาะสมได้ครับ วันนี้ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์รวบรวม ห้า เคล็ดไม่ลับที่จะทำให้ทุกคนส่งสำเนาบัตรประชาชนได้อย่างปลอดภัยครับ หนึ่ง อย่าถ่ายเอกสารหลังบัตรประชาชนโดยเด็ดขาด ในอดีตเราอาจจะคุ้นเคยกับการถ่ายเอกสารบัตรประชาชนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่ในปัจจุบันการถ่ายหลังบัตรประชาชนนั้นอันตรายมากครับ เพราะว่าด้านหลังของบัตรประชาชนจะมีชุดตัวเลขที่เรียกว่า Laser ไอ ดี ซึ่งหน่วยงานภาครัฐ การสมัครลงทะเบียนรับสิทธิ์ต่างๆ รวมถึงแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการชำระเงิน จะใช้เลขหลังบัตรนี้ในการยืนยันตัวตนร่วมกับบัตรประชาชน ถ้ามิจฉาชีพได้ข้อมูลเลขหลังบัตรของเราไป อาจจะถูกนำไปสวมรอย ซึ่งเราอาจจะทั้งเสียสิทธิ์ และอาจจะเสียเงินโดยไม่รู้ตัว สอง ควรเขียนอะไรไปในสำเนาบัตรประชาชนบ้าง การเขียนรายละเอียดบนสำเนาบัตรประชาชนของเราเพื่อป้องกันการนำไปใช้ต่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ การป้องกันขั้นแรกคือการขีดคร่อมไปบนสำเนาบัตรประชาชนของเรา จากคำแนะนำของสำนักงานกิจการยุติธรรม ควรขีดสองเส้นทับสำเนาบัตรแต่ห้ามขีดทับใบหน้าครับ การป้องกันขั้นที่สอง คือการระบุว่าสำเนาบัตรประชาชนนั้นใช้เพื่อจุดประสงค์อะไร เช่น หากใช้ในการสมัครงาน ควรระบุไปด้วยว่าใช้สมัครงานกับบริษัทใด สมมุติว่าใช้สมัครงานกับบริษัท เอ บี ซี ควรเขียนกำกับไว้บนสำเนาบัตรประชาชนระหว่างเส้นที่ขีดคร่อมว่าใช้เป็นหลักฐานในการสมัครงานกับบริษัท เอ บี ซี เท่านั้น จากนั้นเขียนคำว่าสำเนาถูกต้อง ลงลายมือชื่อ และระบุวันเดือนปีที่เราใช้สำเนาบัตรประชาชนนั้นครับ ที่ต้องเขียนกำกับไว้แบบนี้ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้สำเนาบัตรประชาชนของเราถูกนำไปใช้ในจุดประสงค์อื่นนั่นเอง สาม เราควรเขียนรายละเอียดต่างๆไว้ที่ตำแหน่งไหน หลายคนอาจสงสัยว่าเราควรเซ็นสำเนาถูกต้อง รวมถึงเขียนวัตถุประสงค์ที่ใช้ไว้ตรงไหนดี ซึ่งบริเวณที่ควรเขียนที่จะปลอดภัยที่สุด ก็คือเขียนทับลงไปบนสำเนาบัตรประชาชนเลยครับ ที่สำคัญคือไม่ควรเขียนที่พื้นที่ว่างๆบนกระดาษรอบๆสำเนานะครับ เพราะถ้าหากมิจฉาชีพได้สำเนาบัตรประชาชนของเราใบนั้นไป อาจจะตัดรายละเอียดที่เราระบุไว้ และนำสำเนาของเราไปใช้ในกรณีอื่นได้อย่างง่ายดาย สี่ การสแกนบัตรประชาชนในแอปพลิเคชันทางการเงินต่างๆ ในปัจจุบันแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์จะต้องให้เราสแกนบัตรประชาชนเพื่อเป็นการยืนยันตัวตน ในกรณีนี้เพื่อเพิ่มความปลอดภัย เราสามารถใช้วิธีที่มีการแชร์กันทางโซเชียลได้นะครับ ก็คือก่อนที่จะสแกนบัตรประชาชน ให้นำบัตรประชาชนของเราใส่ในถุงพลาสติกใส จากนั้นใช้ปากกาที่สามารถเขียนลงบนพลาสติกได้ เขียนระบุการใช้งานบนถุงซ้อนบริเวณบัตร ซึ่งศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ได้สอบถามกับสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ เอส ดี เอ แล้ว ได้รับการยืนยันว่าวิธีนี้สามารถใช้ได้นะครับ และทาง เอส ดี เอ ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมไว้ว่า หากกรณีที่ข้อมูลบางอย่างบนบัตรที่ไม่จำเป็นต้องส่งให้ผู้ขอข้อมูลนำไปใช้ เช่น ศาสนา ก็สามารถระบายปิดข้อมูลเหล่านั้นได้ด้วยเช่นกันครับ ห้า ส่งสำเนาบัตรประชาชนเท่าที่จำเป็น และส่งให้กับบุคคลที่เชื่อถือได้เท่านั้น ข้อมูลบัตรประชาชนของเราเป็นเหมือนกุญแจในการทำธุรกรรมต่างๆแทนตัวเรา รวมถึงการเข้าถึงข้อมูลอื่นๆของเราได้ ดังนั้นควรใช้สำเนาบัตรประชาชนในธุรกรรมที่มีความจำเป็นเท่านั้น และจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้ที่เราจะส่งสำเนาบัตรประชาชนให้นั้นเป็นผู้ที่เชื่อถือได้จริงๆ และนอกจากนั้นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือการเผยแพร่รูปบัตรประชาชนของเราผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ รวมทั้งแอปพลิเคชันในการสนทนาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปบัตรตรงๆ การนำมาถ่ายรูปคู่ หรือการเผลอถ่ายติดเข้าไปกับรูปภาพอื่นๆ โดยไม่ทันระวัง ก็ถือว่าอาจเป็นอันตรายนะครับ และทั้งหมดนี้คือ ห้า วิธีที่จะทำให้เราใช้สำเนาบัตรประชาชนของเราได้อย่างปลอดภัยนะครับ มิจฉาชีพอยู่รอบตัวเราและตั้งใจจะหาทางหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวของเราอยู่ตลอด ดังนั้นควรป้องกันไว้จะปลอดภัยที่สุดนะครับ บนโลกออนไลน์มีอันตรายหลายรูปแบบที่คุณอาจไม่คาดคิด มาร่วมเฝ้าระวังและรู้ทันภัยที่อาจเกิดขึ้นได้กับชัวร์ก่อนแชร์ภัยไซเบอร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอาจทำให้เกิดผลเสีย เช็คข้อมูลให้ดีก่อนแชร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน